ครับอยู่กับสองอีสานใต้จัยมันรักครับ by บังบอยครับ ออกเฮ็ดงานแล้วครับ อยู่กับโดรน ดี เจ ไอ t สิบ ครับ น้องเล็กสุด งานบ่ค่อยมีครับ อาศัยไปเฮ็ดของเจ้าของครับ ไทบ้านเขาบ่ทันเชื่อเชื่อมั่นครับ เดี๋ยวผมลงมาในป่าเขาครับ นี่ครับสีดหญ้าครับ ตัวนี้สีดรอบสองแล้วครับ รอบแรกเอาบ่อยู่ครับบ่มีน้ำ
คุณมียาฆ่าแมลงหมดแล้ว กรุณาลงจอดและเติม
นี่ยาเบิดครับ
หยุดชั่วคราว ไม่มียาฆ่าแมลงอีกต่อไปโฮเวอร์ การหลบหลีกสิ่งกีดขวางฉุกเฉินกำลังดำเนินการยกก้านควบคุมไปทางซ้าย เพื่อยกเลิกบินอย่างระมัดระวัง ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางบินด้วยความระมัดระวัง การดำเนินการเสร็จสมบูรณ์
แบ่ง
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว
ระบ้าเหรอ ถ้าน้องบังก็ไอ้ไปจิตเลย โหลดก็ได้บังบาน เริ่มเปิดเครื่องครับ รีโมท
บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนา เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ เริ่มการทำงาน ให้เขา
ตัวนี้เป็นแบบออโต้เลยครับ
หยุดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว
นี่เขาจะบินไปทำงานของเขาเองเลยครับ นี่ครับบรรยากาศจังสีครับ บรรยากาศลมนิ่งๆเลยครับ น่าฉีดครับ ถ้าลมแรงๆครับ บ่แนะนำครับ ตัวนี้เป็นหัวสีเขียวครับ ซื้อหัวมาลองใหม่ครับ โอเคอยู่ครับละอองฝุ่งก็เก่าอยู่ครับ แต่ก็บ่สู้ที่ไอ้หัวเจ็ดเพิ่นดอกครับ แต่ก็พอได้อยู่ครับหัวตัวนี้ ในกล้องอาจจะบ่เห็นละอองครับ แต่ผมว่าโอเคเลยครับหัวตัวนี้ วาดแปลงให้ดีครับคันวาดแปลงให้ดีแล้วบินสบายเลยครับ วาดแปลงให้โอเคครับ แล้วก็บินสบายเลยครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละครับก่อนครับ